นะก็สวยงามครับผม
จริง เออพูดเท่านี้
เหลือตัวเท่านี้ครับมัมหมี
ไอ้กี้ เวลาหน้ากันทุกวันเรายังรู้สึกเลยนะว่าเขาหล่อขึ้นนะ
แต่เขาก็เป็นคนหล่ออยู่แล้วก็เหมือนเราอะแหละเราว่าเราก็เอา
เออ
งง
ไม่ซึ่งก็จริงเธอก็หล่อจริงๆนะคะตอนนี้ถ้าโค้ชเติมอาจจะได้ลุ้นความอร่อยเอ้ย
เฮ้ย
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
เฉลย
คุณนั่นแหละค่ะ
<laughs> คุณนั่นแหละค่ะ
คุณนั่นแหละค่ะคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจเอาไปเลยขวดนี้เอาไปเลย
อุ้ยจะดีเหรอ
<laughs> แกเอาไปใช้เลยขวดนี้เอาไม่จริงแต่ว่าการใช้
เป็นแบบหมอคนต่อด้วย
เข้าใจได้
ไปดูคอร์สมาแล้วด้วย <laughs> ไปดูคอร์สมาแล้วด้วยกับว่าแบบเออถ้าเกิดสมมติว่า
มิกมัน ได้ว่ะ
แบบว่า หลังแบบทำงานในวงการไปสักพักหนึ่งเออใช่อะไรเงี้ยก็คือดูไปแล้วว่าแบบเออต้องประมาณเท่าไหร่งบเท่าไหร่เนี่ยคือดูไปแล้วด้วย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เราเริ่มมองหาทางอื่นอืม อืมอืมอืม อืม
แล้วแบบเรียนอินเตอร์นะ
เออ
เออหมอ international
international นะคะเอางี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในทางเลือกละกัน
เออเป็นเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยหลังๆไป การศึกษาไม่มี
ไม่มีที่สิ้นสุดถูกถ้าเกิดว่าเราวันนี้เราอยากไปเรียนเพิ่มเราก็ไปเรียนได้นะคะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนมีได้กระจ่างได้
คำว่าแก่เกิน อืม คือข้อขาข้างซ้ายคือบิดไปอย่างงี้เว้ยแล้วข้างขวาคือกระแทกลงแบบ90องศาปัง
อืม อืม
โทรศัพท์ลอยฟุ่ม แล้วมาอย่างเงี้ย
โอ้ ตอนนั้นคือภาพหยุดนิ่ง
คือเจ็บแบบโอ้โหเจ็บแบบไม่ได้เจ็บอย่างนี้มานานแล้วมันแบบสะใจจริงๆ
บ้าเหรอแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นยังตอนนี้ดีขึ้นยัง
<laughs> ไม่มันเจ็บจริงๆมันแบบเจ็บแบบ เร็วๆนี้
เฮ้ย
เออ เร็วๆนี้เลย เออ
เร็วนี้เลยเหรอ
เออใช่เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้เลยเดี๋ยวว่าแต่เป็นเก็บไว้ไม่บอกกันหรอกเป็นความลับ
<laughs> เอ อเขาไม่บอกหรอกนะทุกคนเดี๋ยวมีผลงานให้เราติดตามนะคะใครที่คิดถึงมิกก็สามารถรอติดตามผลงานของมิกได้แล้วก็อย่าลืม
ที่บอกไม่ได้ ใช่ กว่าจะนอน
กว่าจะนอนกว่าจะคุยโทรศัพท์กว่าจะแบบทำนั่นทำนี่มันก็นานมันก็ดึก
เออ ก็จะแบบ good night นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็นานอยู่เออ
เออ
อะไรนะ
<laughs> เธอบอกคำนั้น
<laughs> ไม่จะพูดแบบถึงว่าชีวิตคนปกติไง
แกทำตัวมีพิรุธว่ามันมีคนบอกว่ามีพิรุธสุดๆแบบตลอดเวลาแหมอย่างนั้นอย่างนี้
เออ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเธอมันก็แค่อ่
เธอไม่เห็นบอกฉันกูดไนท์เลยเธอบอกใครอ่ะ
ะฉันบอกแฟนคลับตลอด
อ๋อ
อ๋อก็กลับไปฝึกวัวเลย
เอ้ย
<laughs> ก็กลับมาจากเวียดนามอีกวันคือไปอยู่ฟาร์มวัว10 กว่าวันเลยยาว
โอเค ซึ่งก็เป็นเรื่องเศร้าของทีม L'Oréal Paris นะคะที่เรา
ๆขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บายบายนะคะ ปิดที่มิกกี้บูบู มิกกี้บูบู